สวัสดีครับ ผมชื่อนายสรวิสิทธิ์แซ่เอี้ยวนะครับ เลขที่ ยี่สิบ กลุ่ม สอง นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Karn_kawin ทรัพย์แต่งนะครับ เลขที่ สาม กลุ่ม สอง นะครับ วันนี้จะพามาชมวัดพระธาตุนะครับ
มีแต่เธอทุกห้องดวงใจจะอย่างไรไม่แปรหรือไทยเปลี่ยนผัน
ในด้านสถานะ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ได้รับการยกย่องให้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร แสดงถึงความสำคัญสูงสุดของวัดในพระพุทธศาสนาไทย นอกจากนี้ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม เนื่องจากมีคุณค่าและประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นวัดสำคัญและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดแห่งนี้ถือเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาและจิตใจของชาวภาคใต้มาอย่างยาวนาน อีกทั้งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรม ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เชื่อกันว่าวัดพระธาตุวรมหาวิหาร เริ่มสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ในสมัยอาณาจักรศรีวิชัย โดยมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ณเมืองนครศรีธรรมราช เพื่อเป็นศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ต่อมาในสมัยอาณาจักรตาพอลิง และสมัยสุโขทัย วัดแห่งนี้ได้ได้รับการบูรณะและขยายเพิ่มเติม ทำให้มีความมั่นคงและงดงามยิ่งขึ้น จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของวัด คือพระบรมเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์องค์ใหญ่สีขาว มีปลีหุ้มด้วยทองคำ รูปแบบสถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะลังกาผสมผสานกับศิลปะไทย เจดีย์องค์นี้ไม่ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางของวัดเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธเชื่อว่าถ้าได้มาสักการะสักครั้งจะเกิดความเป็นสิริมงคลความสิริมงคลแก่ชีวิต วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทที่สำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา การศึกษาพระธรรม และการถ่ายทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น ภายในวัดมีวิหารและอาคารที่สำคัญหลายแห่ง เช่น วิหารพระทรงม้า วิหารพระนารายณ์ และระเบียงคด
ต่อให้ดินฟ้าพังทลาย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ใจสองเราเคล้ากลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกันมั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา
A few moments later.